สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเกียร์ ฟอเวิร์ด เองครับค่ำคืนนี้เรายังอยู่การวิเคราะห์โปรแกรมฟุตบอลในค่ำคืนวันพุธที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันเช่นเคยนะครับเพราะฉะนั้นในเกมคืนนี้ครับอินเตอร์ไมอามี่มีอะไรต้องใส่ให้หมดนะครับเชื่อว่าวันนี้กลับมาได้เปรียบในการเล่นในบ้านอีกด้วยนะครับกับกระแสที่เปิดมาประมาณนี้เนี่ยผมว่าเป็นกระแสที่ดูดีเหลือเกินนะครับสำหรับทางด้านของอินเตอร์ไมอามี่นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าคืนนี้ครับเมสซี่ได้ลงแน่นะครับตัวหลักๆของอินเตอร์ไมอามี่ลงทั้งหมดแน่นอนนะครับและจะเอาจริงเอาจังมากกว่าเกมแรกอย่างแน่นอนครับให้เชียร์ที่อินเตอร์ไมอามี่เป็นคู่แรกในค่ำคืนนี้ได้เลยครับเพราะฉะนั้นผมว่าวันนี้เชียร์ได้เลยครับที่บาร์เซโลนาปีนี้ไม่พลาดครับบาร์เซโลนาเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่โดดเด่นมากๆนะครับปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นให้เชียร์ที่ปีเตอร์โบโรได้เลยครับผมเชื่อว่าวันนี้จะบุกมาและแบ่งแต้มได้ไม่น่าถึงขั้นแพ้อย่างแน่นอนนะครับและนี่ครับคือสามคู่น่าเชียร์กับเกียร์ ฟอเวิร์ด ในค่ำคืนนี้ใครที่ชอบเหมือนกันลองตามดูได้นะครับส่วนใครอยากได้แนวทางที่มากกว่านี้นะครับ วี ไอ พี แบบจัดเต็มเลยนะครับไปตามในบ้านของผมได้เลยนะครับในตรงที่ให้บอกให้เพิ่มเพื่อนไปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมเกียร์ ฟอเวิร์ด ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันพรุ่งนี้ขอให้ค่ำคืนนี้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ